วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พามาชมบรรยากาศวัดปราสาทเพื่อน บ้านปราสาท ตำบลระแงงอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามพฤษภาคมมิถุนายนเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน วัดปราสาท อยู่ใกล้ๆกับ ปราสาทศรีขอรภูมิเลยเพื่อนอยู่กันตรงข้ามถนนเนาะ ถนนก็อยู่ติดกับวัดแล้วก็อยู่ติดกับใกล้ๆกับปราสาทเพื่อน จะมีถนนรอบตรงนี้นะก็น่าเนาะ วัดก็อยู่ตรงข้าม ฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่งของปราสาทศรีขอรภูมิเนาะ นี่เป็นอุโบสถวัด ปราสาทเพื่อน มองไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนก็จะเห็น เป็น ปราสาทศรีขอรภูมิเนาะ เห็นเป็นสระน้ำแล้วก็ตัวปราสาททั้งหมดเพื่อนมองไปฝั่ง ซุ้มประตูทางเข้าฝั่งทิศตะวันตกก็จะเข้ามาทางเดียวกันกับปราสาทศรีขอรภูมิเนาะ จะทำเป็นซุ้มประตูวัดเข้ามา แต่ปราสาทศรีขอรภูมิจะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งของทางตะวันออกจะเป็นทางเข้าเนาะ อันนี้ก็ชมศาลาวัดปราสาทเพื่อน ศาลา เก่าแก่เนาะอายุ เป็นร้อยปีเนาะเพื่อนเป็นเสาไม้จริงๆเลยเพื่อนนี่ เสาไม้แท้ๆเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นหอระฆังนะเพื่อน หอระฆังเนาะ หอระฆังวัดปราสาทเพื่อน พาชมบรรยากาศในบริเวณวัดปราสาท ตำบลระแงงเนาะอำเภอศรีขอรภูมินะเพื่อน อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าวัดเพื่อนๆประตูทางเข้าวัดก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามทางเนาะเพื่อน มีด้านทางทิศเหนือ และก็ทิศตะวันตกและทิศตะวันออกเนาะ ประตูฝั่งทางเข้าจะมีสามด้านเพื่อน สามทางเนาะ อันนี้ก็ เป็นกำแพงล้อมรอบ อุโบสถเนาะ เป็นอุโบสถ สวยงามมากเลยเพื่อน เพื่อนๆเข้ามาเที่ยววัดปราสาทก็ สามารถแวะชมพิพิธภัณฑ์ ชมปราสาทศรีขอรภูมิเนาะได้เลยเพื่อนอยู่ใกล้กัน ถือว่ามาทีเดียวมาอำเภอศรีขอรภูมิมาชมปราสาทศรีขอรภูมิก็แวะ ทำบุญที่วัดปราสาทได้ด้วยเพื่อน คุ้มค่ามากที่มาอำเภอศรีขอรภูมิเนาะ อำเภอศรีขอรภูมิก็เป็นเมืองเล็กๆอำเภอเล็กๆเนาะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกของเมืองสุรินทร์เรา มีสถานที่ท่องเที่ยว มี แหล่ง สถาปัตยกรรมโบราณ และ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยเพื่อน สามารถนั่งรถมาได้ นั่งรถไฟก็ได้นั่งรถสองแถวหรือว่ารถตู้ก็มีผ่านมาทางนี้น้องเพื่อน ทางอำเภอศรีขอรภูมิ สะดวก ทางไหนก็มารถ สองแถวก็ได้รถ ตู้รถ รถตู้บขสก็มา ผ่านมาทางศรีขอรภูมิเหมือนกันเพื่อน รถสองแถวก็มาศรีขอรภูมิรถสองแถวเล็กเนาะ รถไฟก็มาถึงศรีขอรภูมิเหมือนกันนั่นเพื่อน ผ่านมาทางตะวันออก วัดตรงนี้อยู่ ไม่ไกลจาก ตัวอำเภอศรีขอรภูมิเพื่อน ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอ ห่างมาประมาณห้าร้อยกว่าเมตรเนาะน่าจะห้าร้อยกว่าเมตรก็ จะมาถึงวัดปราสาทเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศรอบๆอันนี้เป็นกำแพงวัดรอบๆวัดเนาะ สวยงดสวยสดงดงามมากเลยเพื่อน มองไปฝั่งทางซ้ายมือของเราก็จะเห็นสระน้ำเนาะ บริเวณรอบๆปราสาทศรีขอรภูมิเพื่อนมองไปเห็น สวยงามมากเลยเพื่อนตรงนี้ สวยงามมากเนาะ ช่วงฤดูฝนน้ำก็จะเต็มสระเลยเพื่อนนี่มองไปโอ้สวยงามมาก มองเห็นตัวปราสาทเลยเพื่อน สวยงามจริงๆเนาะ